วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน ส่วนในการแจกแบบ keyword จะเป็นการแจกแบบให้เรา add ไลน์เข้าไป อันดับแรกนะคะ เราต้องมีแอปไลน์ก่อน พอเราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้เรามาตรงนี้นะ ที่เขาเขียนว่าน่ารัก เสร็จแล้วให้มาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ หลังจากนั้นให้เรากดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา ID ID ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราค้นหาเจอเราก็กดเพิ่มเพื่อนหรือว่ากดแชทเข้าไป ส่วนการรับก็บอกไปแล้วนะคะว่ารับยังไง ใครที่ใส่ keyword มั่วๆหรือใส่ keyword ก่อนเวลาให้เรามาดูตรงนี้นะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ยังไงก็ดูคลิปนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจนะ สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2565 สืบเนื่องมาจากในคลิปแจก wallet สิในวันนี้เมื่อวานเนี้ย มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ามันไม่ใช่ลิงก์แจก wallet นี่ อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่า keyword คืออะไร รับยังไง รับที่ไหน ก็ <laughs> เอ่ย มันก็ไม่นานเนาะคลิปแจกอะ่ะ ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องถามหา คือก็บอกอยู่นะว่าวิธีรับยังไง ยังไงก็ดูนิดนึง ส่วนการแจกของเรา หลังจากที่ไม่ได้แจกแบบให้ตอบคำถามมาค่อนข้างนานแล้ว เดี๋ยววันนี้จะขึ้นคำถามให้ keyword ประจำวันก็คือคำตอบที่มันถูกต้อง คำถามคืออันนี้ อันนี้คือคำถามนะ เราก็อ่านดูนะว่าคำตอบที่มันถูกต้องคืออะไร เสร็จแล้วเราก็ add ไลน์เข้าไป แล้วก็ไปตอบ keyword ส่วนเวลาที่จะสามารถตอบหรือสามารถรับอั่งเปาได้ก็คือ 22:07 น.ใครดูจบแล้ว ใครรู้คำตอบแล้ว พอถึงเวลาเราก็ไปพิมพ์คำตอบที่มันถูกต้องได้เลย ถ้าคุณพิมพ์คำตอบถูก ลิงก์อั่งเปามันก็ขึ้น แต่ถ้าคุณพิมพ์คำตอบไม่ถูก หรือว่าตอบก่อนเวลา ลิงก์อั่งเปามันก็ไม่ขึ้น ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ มันอาจจะมีคำตอบที่มันเยอะหน่อย ยังไงก็ดูนิดนึงคำถามไม่ยากนะคะ เพียงแค่เราขยันอ่านนิดนึง อ่านนิดนึงนะจะได้เข้าใจนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ